แต่กี้แต่โกนยังมีลูกสาวพญ,ญาแห่งเมืองอูเหนือสว่านั่งอ่อนอ่ามซึ่งเป็นลูกสาวเดียวของพญ,ญาเมืองอูและเป็นยิ่งเี่งามหาภัยเปรียบบ่ได้ในสมภูทวิบนี้แต่ละมือแต่ละวันได้มีลูกชายพญ,ญามืองต่างๆที่อยู่อ้อมคางต่งางก็ผ้ากันมาใหม่ปองอยากได้นางมาเป็นเมีย พญาอูเหนือบ่ยอมยกลูกสาวให้แกผู้ใดต่อมาเมื่อหนึ่งมีลูกชายพญามืองไตได้ยินคนข่าสาวะนางอ่อนอาม่มเป็นยิ่งที่สวยงามป่านนางฟ้าเมื่อได้ยินเส้นนั้นเทา่าก็กินบ่ได้นอนบลับคิดอยากได้นางมาเป็นเมียจึงเข่ากับทุ่นต่อพญาเมื่อนั้นพญามืองไตผู้เป็นพอ กโบขินจึงตัดสั่งให้เสนาอามาตยผ้ากันทางหาด่าแตงเกี่ยมเขาเกี่ยมเอาเข้าของสร้างมากสรยแหวนแสนสิ่งพร้อมด้วยขันหมากขันภูเพื่อไปสู้ขอเอานั่งอ่อนอามดังที่ลูกชายปรารถนาเมื่อก็เกี่ยมเครื่องของสำเร็จแล้วขบวนของลูกชายพญาเมืองไต้ก็เคลื่อนยายออกจากวัง มุ่งหน้าไปเยื่องเมืองอูเหนือและอย่าเดินทางเป็นเวลาหลายเดือนจึงหอดเมืองอูเหนือเมื่อได้หอดเคสันเมืองลูกชายพญาก็ได้สร้างให้ขบวนพระองค์ยุดผักเสาเอาแหงอยู่ที่นั่นสัวข้าวเสียกอนพวกเสนาอามาทั้งหลายตามก็พากันปุกตู่ปุกผามขึ้นแล้วก็พากันพักพรสเสาแหง พ่อหงเศร้ามือใหม่ลูกชายพญายเมืองไต้ก็ฟาดจัดแจงเขียนสารแล้วมอบให้อามาตย์ผู้ใหญ่น้่งสารเข้าไปการทูลขอนั่งอ่อนอามน้่งพญายมืองอู่เหนือเมื่อพญายมืองอู่เหนือได้อ่านสารแลว้วก็ตอบฏิเศธบอยอมยกลูกสาวให้เมื่อเป็นเส้นนั้นแล้วลูกชายพญายเมืองไต้จึงหาอุบายเพื่อป้องเอานั่งอ่อนอาม มาเป็นเมียให้ได้เท่าได้สั่งให้เซนาอามาตพร้อมด้วยสาวสนมกลุ่มมาวังของตนจัดพิธีเสบงินหลิ่นกินอย่างมวลซื่นมีเหล่ายาปลาปิ้งและอาหารการกินทุกอย่างจากนั้นก็เสื้อเอาพญายมืองอูเหนือพร้อมด้วยเซนาอามาต์ และทหารที่เฝ้ายามหักษานั่งอ่อนอมเมมาหัวมวนซื่นน้ำกันพวกเซน,นาอามาทั้งสองฝ่ายต้องกระพากินหลินลกินและหยอกแย่กันอย่างมวนซื่นถึงเจ็ดมือ้อเจ็ดคืนในที่สุดทุกคนก็อ่อนเพลียและพวกทหารที่เฝ้าหักษานั่งอ่อนอามต่างก็พากันนอนหลับหมด เมื่อนั้นลูกไายพญาเมืองไต้ได้โอกาสจึงเฝ้าลักเอานั่งอ่อนอามขึ้นใส่แพรลองน้ำหนีลงไปทางใต้พ่อหุงเศร้ามือใหม่มาพญามืองอู่เหนือหูเข่าวา่าลูกไายพญาเมืองไต้ได้หลักพาลูกสาวของตนหนีไปพระองค์จึงให้ขึ้นแล้วแต่งพลทหารออกไล่ตามออกไล่ตามขบวนของลูกไายพญาเมืองไต้ ในขณะนั้นขบวนพ้นทหารของพญาอู่เหนือได้ไล่ติดตามขบวนของลูกชายเมืองไต้แล้วกระทานอยู่กลางป่าแห่งหนึ่งจึงเกิดลบเลี้ยวกันขึ้นแต่ยนกำลังของพญาอู่เหนือหลายกว่าจึงตีสนะใลไในขบวนของลูกชายพญาเมืองไต้แตกสลุผู้ภายไปคนละทิศละทางส่วนวาัาลูกชายพญาเมืองไต้ได้ลบหนีไปได้เอานั่งอ่อนอ่อนไปนํา นงอ่อนอามหมมีวความหักต่อลูกชายพญามเมืองใต้เลยนั่งจำใจเดินทางไปนำก็ย้อนถึง,งบังคับพวกเขาทั้งพวกเขาทั้งสองพากันเดินทางไปนาเรื่อยๆคำผู้ผ่าป,ปาไม้เป็นเวลาหลายวันพวกเขาก็อิดอ่อนหวยแหงมือหนึ่งในขณะที่ลูกชายพญา,ยามเมืองใต้ นอนหลับอยู่กลางป่าแห่งหนึ่งนั่งอ่อนอ้ามได้โอกาสจึงเฝ้าลักหนีนางเลาะขึ้นไปตามสายน้ำแห่งหนึ่งในใจหวังว่าจะได้พบบ้านคนพอได้กินข่าว,าวเศร้าเฮือนแต่แล้วเท่ากับมดหวังพ่อเหลียวไปทางใดก็เต็มแต่ผู้ผ่าป่าไม้กวมไปมด นั่งจึงเดินหน้าไปเรื่อยๆโดยวู้จุดหมายปลายทางอาศัยกินบักไม้ต่างเขาสุวรรณร่างกายอันงดงามของนางก็เหลืองลาจอยผอมลงทุกมือเสื้อผ้าขาดซอยอาศัยทมเป็นบอนนอนลี่โอนเพื่อลบเลีกสันท้ายอยู่มามื้อหนึ่งได้มีในพานแห่งบ้านภูลันไปลาเนื้อก็เลยพบนางอ่อนอาามที่กำลังนอนสันหนาวอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง ล่าจึงถามนางว่าลูกเอ้ยเป็นอยังลูกจึงมานอนอยู่กลางป่าผู้เดียวเสนี่ลูกมาจากเมืองอูเนือได้เป็นลูกสาวเดียวของพญามเมืองอูเนือ้อนายพานได้ฟังเสนนั้นก็ขานอาสาไปส่งกลับบ้านกับเมืองแต่นางบ่ยอมกับพอะอยภายฟ้าขาแผ่นดินนางจึงขอไปอยู่นำนายพานที่บ้านภูลัน เมื่อนางมิจุดประสงค์เส่นนั้นในพานกบอบขีนจึงพานางเมื่อบ้านพูลันและในพานก็หักนางเหมือนกำลูกคิงของตนเองเมื่อหนึ่งนางอ่อนอามนางหลินอยู่ธึงพูลันเลียวลงไปทางลุงเห็นต้นไม้ใบหญ้าเขียวงามและสถานทีแห่งนั้นก็ห้ามเพียงดีเบิงแล้วคือบ้านเกิดของนาง นั่งจึงคิออยากลงไปสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่ที่นั่นพ่อตกยามแรงมาหลังจากกินข่าวแรงแลว้วนั่งอ่อนอม้มก็ว่ากับนายพานวาพ่อเอ้ยเป็นอย่างสาบ้านพูลันจึงบ่พากาันลงไปอยู่บนลุมที่หับเพียงนั้นในพานเหล่าสุพังวา พอมันมีสั้นให้ย่างลวงหลายที่ค่อยเอาชีวิตผู้พนที่ล่วงล้ำเข้าไปในเขตปา่าเขตแดนนั้นในนั้นมีสร้างงาเงาผูตองเรียงและเสือให้เมื่อนางได้ฟังเส็จนั้นก็เลยบอกแตนในพานวาพอเอ้ยลูกขอให้พอปาประกาศไปแต่ละบ้านแต่ละเมืองว่าผู้ใดที่มีความสามารถขาดสั้นให้ทั้งสามนั้นได้แล้วลูกจะแต่งงานกับผูน้นั้น ในพานได้ฟังนางเวา้าสินนั้นก่อตกลงแต่งให้สาวบ้านออกป่าประกาศไปแต่ละบ้านแต่ก็โบมี่ผู้ใดกล้าไปขาดสัตว์ให้แล้วนั้นพ่อแต่ไปถึงบ้านน้อยแห่งหนึ่งมีไส้หานสามคนคันอาสาไปขาดสัตว์ให้ทั้งสามตัวผู้ที่หนึ่งซื้อแสนกลิน่นผู้ที่สองซื้อหมื่นเกลาและผู้ที่สามซื้อหมื่นกลิน่น ค้นหารทั้งสามล้วนแต่มีวิซาอาคมเก่งกล้าทั้งนั้นเมื่อค้นหารทั้งสามมาหอดภูลันแลว้วพวกเขาก็ภากันจัดแจงห่างหาเครื่องมือต่างๆแล้วก็ปรึกษากันว่าพวกเฮาควรไปขางาเงาเสียก่อนเพราะมันเป็นสัตว์ใหญ่และมีฤทธิ์เดชเก่งกล้ากว่ามูเมื่อตกลงกันแลว้วพวกเขาก็ภาคกัน ไปยั่งที่อยู่ของสร้างเงาๆพอหอดแล้วก็พากันเอาดาบวิเศษสองดวงปักลงดินโดยปินทางคมเข่าหากันจากนั้นก็เอาต้นกล้วยและต้นอ้อยมาวางใส่เครื่องกางเพือ่อเป็นเหนือโลอเมื่อเสร็จแล้วพวกเขาก็จอบเบึงอยู่ไกลๆในท่านใดนั้น,ใน,ใน สั่งงาเงาก็ได้กิ่นคนหลวงนั่เข้ามาในเขตแดนมันมันก็อยากให้จึงสอบค้นหาไปมาพอมันเข้ามาหอดใกล้บอลถีค้นหาทั้งสามลี้อยู่มันก็แนมเห็นต้นกล้วยแนต้นอ้ยอยของกันอยู่มันจึงเดงง่วงเข่าใส่จับกิน่นแต่ย้อนความใจให้บทันระวังง่วงของมันจึงถือค้มด่าวิเศษขาดค่ง เมื่อน,นั้นเมือนกลิ่นได้โอกาสกระโดดเข่าใส่และเอาดาบฟันขาสร้างให้ลงลงจากนั้นเมือนกล่าวและมือนกลิ่นก็พาก,กันเอาหอ,อกแทงเข่าท้องสร้างจนมันตายกับทีในเมื่อสร้างให้ตายแลว้วคนหารทั้งสามก็มุงหน้าไปยังถ้ำใหญ่ซึ่งเป็นบนยูของเสือให้พ่อไปหดแลว้ว พวกเขาก็พ้ากันจอบเบืองรหัสกันไปมาของมันจึงหู้ว่าเสือให้ตัวนั้นมันออกหาก,กินแต่ย้ำกลางคืนส่วนย้ำกลางเวนมันจะนอนผักพรพวกเขาจึงเฝ้าจับแจงห,ห่างเหวใส่ทางออกของมันพอตกกลางคืนมาเสือไห้ก็ออกไปหาก,กินมันก็เลยถึงเหวที่พวกเขาห่างไว้นั่นเสือไห้ ดิ้นันไปมาเฮ็ดจังได้แหว้วก็บรคาดพอเสือกที่เขาหินแห้วนั้นเป็นเสือวิเศษพ่อหงุง้ามือใหม่มาคนหานทั้งสามก็พากันไปข่าเสือให้ตัวนั้นเสือให้ตายแล้วพวกเขาก็พากันไปข่างูตรองเฮียงคนหานทั้งสามภากันไปซอกเอาคอนไม้มาจอบเป็นกูนพ่อลมตู แล้วก็ผากันหามเอาคอนไม้นั่นไปยั่งบอนที่อยู่ของงูตองเลียงจากนั้นก็ผากันเคาลี่อยู่ในใบกุนไม้จากนั้นก็ผากันเขาลี่อยู่ใน,ใก,น,ก,น,นก,กุน,น,กนไม้แล้วจอบบึงเรา่าให้งูตองเฮียงเข้ามาหาเมื่อนั้นงูตองเฮียงได้กินคนที่ลวงน้ำเข้ามาในเขตแดนของมันก็ซออคุ้นไปมา พอมันเข้ามาใกล้ขอนไม้ที่ค้นหาทั้งสามลรี่อยู่มันก็เน้เห็นขอนไม้ติ๋งและกิ่งไปมางูตองเฮียงขึ้นวา่าเมนศัตรูมันจึงโดดเข่าเกี้ยวหัดแล้วคบตอดขอนไม้นั้นพร้อมทั้งพลผิดใส่แต่ค้นหาทั้งสามที่เรียอยู่ในกอนไม้ก็ว่าเป็นยังในที่สุดผิดของงูตองเฮียงก็มด เมื่อค้นหารทั้งสามได้โอกาสจึงฟาดผ้ากันออกจากขอนไม้แล้วก็เอาหอ,อกเอาดาบแทงเข่าใส่งูตองเฮียงจนตายเมื่อขาสะได้ทั้งสามหมดแล้วค้นหารทั้งสามก็ผ้ากันกลับเมือทุนต่อนางอ่อนอามเพื่อจะได้นางมาเป็นเมียเมื่อนั้นนางอ่อนอามบดจักสชิตัดตจินใจเอาัยดี นั่งจึงหายคนหารทั้งสแข่งขันกันกินซีนถ้าใครกินหมด่กนก็จะได้นางอ่อนอ่ามเป็นเมียในขณะนั้นแสนกลิน่นบกแข่งน้ำมูเล่าขอเอาแต่คํำสามสิ่อ้อมหอบอ้อมหอบคอเหนียงสามหอบก็พอจึงยังเหลือแต่มืนกลิ่นและมืนเกลาวจึงต้องแข่งขันกัน พอหอดมือแข่งขันผู้คนทั้งหลายต่างก็พากันมาอ่างออแล้วถ่ายอยู่ที่เดินซาลาก,กว่างบ้านพอถึงเลิกง,งามยามดีแล้วการแข่งขันก็เริ่มขึ้นเมือนกลิ่นและเมือนเกลาต่างก็กุ้งหน้า กินควายของไาย่เลลาอย่างเฝ้าฟังผู้คนที่มาชมต่างก็มิดเงียบข้าวหนึ่งมืนกลิ่นก็นยกงมือสองเบื้องขึ้นสุดแขนความทางห้องขึ้นด้วยความดีใจผู้คนที่มาเป็นสักกีพญญาณต่างก็ห้องหัวเสียงดังโฆษณาเมื่อมือนกินสามารถกินควายหมดแล้วแล้วจึงเป็นผู้สนแะและได้นังอ่อนอามมาเป็นเมียหยุดต่อมา นั่งอ่อนอาม้มเห็นว่ายอยู่ทงพูลันนี่บ่อสะดวกในการทำมาหากินนางจึงพาชาวบ้านลงจากพูลันเมื่ออยู่บ่อนหาเพียงนั้นแล้วก็พากันปลูงเงินแปงซานอยู่ที่นั่นอย่างมีความสุขผู้คนก็นับเมื่อหลายขึ้นและบ้านเฮือนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดดนานมาก็กลายเป็นเมืองหนึ่งเึิงห้องวาเมืองปูเขา ก็ยอนว่าผู้คนทั้งหลายได้ระลึกถึงควรงามความดีของคนทั้งสองคือมือนกลิ่นและนั่งอ่อนอามทุกคนต่างเขาพากันสมติต่ศพิีปากว่าปูคขายาไตเมื่อเวลาผ่านไปด้วนานคำว่าปูคขายาไตก็เพี้ยนมาเป็นปูคาหรือผู้านั่นเอง อยู่มาหอดสมัยเซกพมาปัสสุนในิ้ากันสังคองคืออ้อมวังเพื่อป้องกันศัตรูและในตอนนั้นก็ได้มีการบุรณะสซอมแปงเวียงเมืองขึ้นใหม่อยู่มาผู้คนจึงเอาคำว่าเวียงมาเติมใส่จึงกลายมาเป็นเมืองเวียงภูคาในถูกวันนี้